อยากรู้ราคาพระเครื่อง อยากปล่อยพระเครื่อง อยากเช่าพระเครื่อง ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากนิตยสาร เปิดราคาพระเครื่อง วางจำหน่ายแล้วในรูปแบบอีบุ๊ก สวัสดีครับ ในวันนี้ขอนำท่านมาศึกษาพระเครื่องนะครับ ยอดนิยมพิมพ์หนึ่งนะครับ พระพุทธชินราชใบเสมา ซึ่งวันนี้เราจะศึกษาสององค์พร้อมกันนะครับ เพื่อที่จะ ศึกษาเปรียบเทียบในเรื่องของพิมพ์ทรง นะครับ แล้วก็ ลักษณะเนื้อพระนะครับ แต่ที่ต่างกันก็คือองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระพุทธชินราช ใบเสมาพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็คือองค์ที่เป็น เนื้อชินเงินนะครับ ส่วนที่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ก็เป็น เนื้อดินนะครับ เป็นพระ สร้างในยุคเดียวกัน แล้วก็ ลักษณะ พิมพ์เนี่ย เหมือนกันนะครับ ท่านลองสังเกตนะครับ เราเริ่มที่ องค์พระนะครับ ท่านดูที่พระพักตร์นะครับของพิมพ์เล็กเนี่ยเนื้อดิน นะครับ จะมีลักษณะ ที่ ตรงคางเนี่ยนะครับค่อนข้างแหลมนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็เช่นกัน นะครับ พระอุระนะครับ หน้าอก ผึ่งผายนะครับ แล้วก็เอวเล็กนะครับ เรียวลงมา ก็เหมือนกันนะครับ การวางแขนนะครับ พระกรเนี่ย ก็มีลักษณะเดียวกันนะครับ ขาฝ่าเท้านะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เส้นซุ้ม ก็เป็นลักษณะเดียวกัน ฐาน นะครับ เหมือนกัน แม้พิมพ์จะต่างกันนะครับ สัดส่วนเนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะครับ เรียกว่าเหมือนกันเลยทีเดียว ทีนี้เราลอง พระพักตร์นะครับ ศึกษาพระพักตร์เนี่ยนะครับ ท่านลองดูแล้วก็ลองจำนะครับว่า ลักษณะพระพักตร์นะครับ องค์พระ แขนขานะครับ ฐาน เส้นซุ้มเหมือนกันไหมนะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็นแต่เพียงว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ย มีรายละเอียดมากกว่านะครับ แล้วลักษณะเนื้อพระนะครับถึงแม้ว่าเป็น เนื้อดินองค์หนึ่งนะครับเนื้อชินองค์หนึ่ง ท่านจะเห็นลักษณะของ ความ แห้งเก่าชัดเจนนะครับในทั้งสององค์ ลักษณะของคราบกรุนะครับที่ อยู่ตามซอกต่างๆนะครับ ก็ จะอยู่ในซอกลึกคล้ายๆกันนะครับ เม็ดไข่ปลาที่อยู่ ตรงกลางฐานเนี่ยนะครับ ก็ คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ เนี่ยท่านลองดูนะครับ องค์นี้มีบิ่นนะครับ หักในกรุนะครับซึ่งเป็นรอยหักเดิมตั้งแต่อยู่ในกรุ สังเกตนะครับเราเริ่มที่ พระพักตร์ เนี่ยนะครับ พิมพ์ใหญ่ ลองดูเนี่ยนะครับ สัดส่วนลักษณะ พระเศียรนี่เหมือนกันเลยนะครับ องค์พระนะครับการวางแขนขานะครับ เนี่ยนะครับ เหมือนกันเลย จุดที่ กรุนะครับคราบกรุเกาะ ก็จะเป็น ลักษณะเดียวกันนะครับ เนี่ยบริเวณฐานนะครับเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับ ตามซอกลึก ก็มีลักษณะแบบเดียวกัน นะครับ ลักษณะรอยแกะพิมพ์นะครับแม้กระทั่งตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ก็มี เหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องสังเกต นะครับว่า พระเนี่ยนะครับที่ อยู่ในยุคเดียวกันแล้วช่าง ฝีมือนะครับที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยนะครับ มีลักษณะการแกะ พิมพ์เนี่ยก็เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันเลยนะครับ การวางแขนนะครับดูช่วงนี้นะครับ เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าให้คาดการณ์องค์สององค์เนี่ยนะครับ พระพุทธชินราชใบเสมาที่ท่านกำลังชมเนี่ย ถ้าตามความเห็นของผมก็คือ ช่างที่แกะพิมพ์เนี่ย น่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับ ท่านสังเกตนะครับ พระอุระตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ผิดแต่ขนาดเท่านั้น แขนนะครับ ซอกแขน นะครับ เหมือนกันเลย แม้กระทั่ง ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ซอกแขนเนี่ย นะครับ คือความ ละเอียดอ่อนนะครับ ท่านลองดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเหมือนมีเหมือนกำไลนะครับ สามปล้องนะครับ ลองดู เนี่ยนะครับ กำไลข้อขาตรงนี้ 1 2 3 นะครับ ลองดูที่ องค์เนื้อดินนะครับ ไม่ชัดนักนะครับ แต่ถ้า ส่องดีๆก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ มี3ปล้องเหมือนกัน พระพักตร์นะครับ องค์ที่เป็นเนื้อดินเนี่ยไม่เห็นแล้วนะครับ แต่เนื้อชินนะครับ ชัดเจนมาก นะครับ ลองสังเกตนะครับ พระอุระสุดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แบบเดียวกันเลย พระพักตร์เช่นกันนะครับ เนี่ยที่เรียกว่า ฝีมือเชิงช่างนะครับ ในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย มีความเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ เราสามารถที่จะ ศึกษาได้นะครับ สำหรับ องค์นี้ต่างทั้ง พิมพ์และเนื้อนะครับ แต่ฝีมือช่างเนี่ย เป็นฝีมือยุคสมัยเดียวกันนะครับ ซึ่งตามความเห็นของผมก็คือ ช่างเป็นคนเดียวกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพระเครื่อง ที่เราควรจะศึกษาเปรียบเทียบนะครับ ก็นำมา ให้ท่านได้ชมนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับ ท่านมีความเห็นยังไงก็ ลองลงความเห็นไว้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับท่านใดสนใจอยากรู้ราคาพระเครื่อง จะปล่อยพระเครื่อง หรือจะเช่าพระเครื่อง ศึกษาข้อมูลได้จาก นิตยสารเปิดราคาพระเครื่องนะครับ ตอนนี้ วางจำหน่ายแล้วในรูปแบบอีบุ๊ก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ